สวัสดีครับพบกับTKrangersนะครับ เข้าเกมมาตอนเที่ยงคืนครึ่งนะครับก็หดหูแรกก่อนนะตาราง login รายเดือนนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าไม่มีกบแดง9ดาวโอ้โหอันนี้คือเรียกได้ว่าผิดหวังอันนี้ผมใช้คำว่าผิดหวังนะเพราะว่าเดือนที่แล้วเนี่ยยอดเขาทะลุเป้าอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็โอเคแหละนะครับว่าเดือนที่แล้วเนี่ยแจกแบบเยอะมากๆก็แจกทะลุเป้าเช่นเดียวกันนะแต่กบอ่ะคือพอมันไม่แจกอะไรที่เกี่ยวข้องกับ พรสวรรค์ซึ่งนี้ผมบอกไปแล้วนะว่าไม่แจกอันนี้คือเขาแจ้งมาแล้วนะครับก็เลยคิดว่าเฮ้ยน่าจะไปแจกกบ9ดาวคืออย่างน้อยก็ 2-3 ตัวครับปรากฏว่าเหลือตัวเดียวนะเพราะว่าในกระดานหมุนก็ไม่มีกบ9ดาวครับฉะนั้นตรงนี้ผิดหวัง แย่เลยนะครับว่าไปแจกกบเขียวแทน แอบผิดหวังครับซึ่งเกมก็ อัปเดตแพ็คก็แพ็คหน้าโดนนะเรียกได้ว่าแพ็คหน้าโดนค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันครับส่วน Ranger เนี่ย มันก็ยังไม่ได้แบบว่าถึงขั้นที่ว่าชนิดต้องมีนะคือแบบว่า คนตั้งเป้า collabo หรือว่าต้องการโตโหดเนี่ยก็ไปเน้นตรงนั้นดีกว่าอันนี้คือว่ากันตรงๆนะแต่สำหรับคนที่แบบว่าขาดตัวปวดเนี่ยอันนี้ผมว่าก็ลองดูก็ได้ซึ่งไอดีหลักเนี่ยจริงๆผมตัดสินใจยากมากเลยว่าแบบเฮ้ยเจ้ายังไงดีครับแต่สุดท้ายก็เรียกได้ว่าจะมาเปิดทั้ง Ranger แล้วก็เกียร์ครับส่วนแพ็คลึกลับเดี๋ยวให้ดูอาจจะขึ้นรูปให้ดูนะครับมีเพื่อนส่งมาหลายคนเลยนะครับ เป็นแพ็ค PVP 11 ปีครึ่งอันนี้คือสำหรับป้ายเหลืองแดงม่วงนะไม่ใช่เหลืองอย่างเดียวด้วยนะครับมีเพื่อนๆส่งเข้ามาเนี่ยทั้งแดงทั้งม่วงเลยนะครับไปตี PVP หนึ่งรอบแพ็คก็จะเด้งขึ้นมานะครับฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นของขวัญป้ายดองแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นของขวัญป้ายมือใหม่นะส่วนพวกเราก็อาจจะมีกันหมดแล้วแต่สำหรับป้ายที่แบบว่ายังไม่มีตัวแบบนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นของดีนะฉะนั้นเดือนนี้นะครับก็เรียกได้ว่า Ranger ก็ตามนั้นครับเกียร์น่าโดนแต่จะออกหรือเปล่าส่วนแพ็คนี่น่าโดนมากๆเลยนะฉะนั้นเนี่ยอยากจัด Ranger เกียร์แพ็คครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับปลูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ LINE Facebook Google Apple ครับเติมถูกหลักๆคือ iOS ครับกับบริการพิเศษจากร้านลุงนะเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณ2แพ็คต่างๆจากร้านลุงฝากร้านลุงเปิดกาชาได้เลยนะครับส่วน Android ครับ Ranger Pass การ Ranger พิเศษและอื่นๆนะเดี๋ยวมีเพียบเลยนะรีบทักแชทไปที่ร้านลุงเลยนะครับรวมถึงแพ็คลึกลับด้วยนะทักแชทไปแจ้งนะครับแพ็คระบบที่จะเติมเพื่อความถูกต้องแล้วก็รวดเร็วนะครับเป็นสมาชิกช่อง YouTube Lungyut Channel ได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมอีกนะครับแล้วก็ร้านลุงรับเติม LINE Idle Rangers ใครสนใจแพ็คอะไรก็รีบทักแชทไปจัดที่ร้านลุงขอให้ได้ Ranger เกียร์แพ็คแจ่มๆจากร้าน Lungyut Channel นะครับ เดี๋ยวดูแพ็คนิดนึงก่อนว่าแพ็คที่มันแบบว่า มีอยู่ตามปกตินะครับ แพ็คนี้อาจจะยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่อันนี้ได้อะไรเนี่ยอ๋อได้เหรียญไม่ค่อยมีอะไรนะ แพ็คพัฒนานะครับก็ยังดูกลางๆอยู่ครับแพ็ค11 ปีครึ่งนะครับ โอ้อันนี้มันไม่มีกบ9ดาวนะก็ยังรู้สึกเฉยๆอยู่อันส่วนพัฒนา2มีกบ9ดาวแล้วแต่จริงๆนะผมว่าแบบ ใส่แบบว่าชิ้นส่วนศักยภาพชิ้นส่วนพรสวรรค์มาสักนิดนึงน่าจะดีนะ ส่วนซูมแสงมืดนะครับฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวผมแจ้งก่อนตรงนี้มีคนเข้าใจผิดหลายคนครับเดี๋ยวกลางเดือนเนี่ยมันจะมีตู้แสงมืดเก่านะครับซึ่งแสงจะมาก่อนจะเป็นตัวเจมกันบินซึ่งเจมกันบินมันปลดพรสวรรค์นะครับแต่ว่าอีกหนึ่งตัวที่มาคู่กันเนี่ยยังไม่มี spoil มันมี2ตัวนะแสง2มืด2นะครับฉะนั้นแสงมาก่อนยังไม่รู้ว่ามีตัวอะไรนะครับส่วนมืดเนี่ยจะมาต่อจากแสงแสงมากลางสัปดาห์ประมาณ1สัปดาห์ก็จะเป็นมืดมืดเนี่ยมันการตี1ตัวแล้วว่าจะเป็นตัวเบาช้างปลดพรสวรรค์ส่วนอีก1ตัวเนี่ยยังไม่รู้เป็นตัวอะไรแต่ไม่ได้ปลดพรสวรรค์นะนะครับฉะนั้นเนี่ยพอไอ้บอสมืดมาอยู่ในนี้แล้วเนี่ยไม่น่าจะอยู่ในมืดเก่าแล้วนะฉะนั้นไปจัดแพ็คได้เลยนี่น่าโดนนะเพราะว่ายังถือว่าเป็นตัวโนหนึ่งนะครับซูมเกียร์น่าโดน นะครับ เลือกก็โอเคนะห่วงยางเป็ดก็น่าสนใจนะครับตัวพิเศษอันนี้โอเคอยู่แล้วนะสำหรับคนที่เขาแบบต้องการเปลี่ยนความสามารถนะครับ อัปเกรด Ranger ก็ได้อยู่นะที่เหลือก็ประมาณนี้ใครยังไม่ได้จัดอะไรนะครับก็ รีบไปจัดกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเปิดกาชากัน นะด้วยความที่ว่าไอดีหลักของผมเนี่ยตอนแรกก็เอาจริงๆกะว่าจะแบบทุ่มทุกอย่างกับบาวช้างแต่แบบว่า ไม่คิดว่าจะดวงดีเอาจริงๆนะผมก็เลย ไม่เอาแล้วกัน นะเพราะว่า คือบาวช้างมันปลดขั้นหนึ่งอ่ะมันดูธรรมดามากเพราะว่ามันแค่ฮิว50%คือมีผลนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะมีผลแน่ๆแหละนะครับเพียงแต่ว่ามันทับซ้อนไปหน่อยนะดูมีเงื่อนไขไปหน่อยครับก็กะว่าจะ เปิดให้ได้พรรักแบบ ต้องตันน่ะ พอเป็นแบบนั้นปุ๊บก็เลยได้ว่า ไม่เอาละ ไปเปิดเล่นๆแล้วกันนะครับ นะครับส่วนโคโรโบใครตั้งเป้าไปโคโรโบผมก็แนะนำไปโคโรโบนะคือแต่ตัวไปตัวบางสังสมอ่ะผมอยากได้ เดี๋ยวไอดีนี้เดี๋ยวดูเดี๋ยวรู้กันเลยครับว่า ไอดีหลักผมจะอยู่ Master 3เดี๋ยวดูว่าถ้าเกิดผมเปิดได้นะมันจะสามารถแบบเฮ้ยเอามาเล่นได้จริงไหมเพราะว่าลีกสูงๆผมบอกไปแล้วคือใครดูคลิปมาฟังดีๆผมอธิบายไปหมดแล้วครับ ว่าแบบมันมีเงื่อนไขมีรายละเอียดอยู่นะครับว่าตัวในอดีตมันก็เคยมีแบบนี้ไอ้ข้ามๆมันเป็นล็อกๆๆนะครับไม่ใช่โยนเพื่อนนะ มันก็เลยกลายเป็นตัวที่แบบว่า ดาบสองคมครับลีกสูงๆเนี่ยอาจจะ เดี๋ยวมันต้องรอดูก่อน ไม่แน่เผื่อเกม buff อะไรขึ้นมาแต่พอไม่มี combo เนาะก็อาจจะดูใช้ยากครับแต่ว่าจุดหนึ่งนะความสามารถเขากระเด็นไหวพริบเนี่ยคนมองข้ามคนที่แบบว่าโอ๊ยกากกระจอกอย่าไปมีเนี่ยมองข้ามตรงนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะคือกระเด็นไหวพริบเนี่ยทำลายทั้ง cooldown skill นะครับทำลายจังหวะได้ดีนะครับไปดูคลิปรีวิวแล้วกันนะ ยิ้มทางบ้านเนี่ยผมว่า มันค่อนข้างจะ ช่วยได้อยู่เยอะเลยนะครับพลิกล็อกได้เลยอ่ะส่วนใน skill โยนอ่ะผมมองว่ามันเป็นกิมมิคที่แบบดูแล้วแบบ สนุกสนานแล้วกันเพราะว่าเอาตรงๆอ่ะมันโยนเพื่อนไม่ตายมันก็ไม่ดีหรอกนะเสีย Ranger ไปหนึ่งตำแหน่งครับแต่ว่าถ้าเกิดโยนเข้าไปแล้วมันหวังผลได้อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดโยนบาวช้างไปอย่างนี้นะ นะครับหรือโยนตัวที่เป็นกระโดดข้ามเงี้ยโยนเดนจิอย่างนี้นะโยนเดนจิไปกระโดดข้ามอีกทีนึงเนี่ยมันก็เรียกได้ว่าอาจจะ ช่วยแบบป่วนได้นิดนึง แต่ก็บอกไปแล้วแหละนะครับว่าในลีกสูงเนี่ยมันอาจจะ ไม่ดีนะครับเพราะว่าเขาสร้างกลุ่มเร็วมากสร้างแป๊บเดียวส่วนเราไส้แตกนะครับฉะนั้นน่ะจุดนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ลีกทั่วไปนะครับรวมถึงโหมดอื่นๆนะคือผมไปมองโหมดอื่นแล้วมันก็ไม่ออกด้วยดูดิ อ่ะแรกครับร้านค้าอัปเดตแล้วนะนี่อย่างที่บอกนะครับว่ามันก็อัปเดตตามนี้นะอ่ะผมแลกหมดเลยครับ กบเกือบไม่สนใจละ เอาตั๋วแลก Ranger ดีกว่านะครับมาสกายเป้าหมายเป็น collabo ก็เน้นย้ำนะครับว่าก็ไปรอ collabo ดีกว่า นะครับสำหรับคนที่ต้องการตัวหลักนะคือส่วนใหญ่คนจะตั้งเป้า collabo เยอะอ่ะผมก็บอกแล้วก็ไป collabo ไม่ได้ติดอะไรเลยครับ ไอตัวนี้คือมันแบบว่า เอามาเล่นสนุกสนุกอ่ะมันไม่ได้แย่นะคลิปผมก็เน้นย้ำเพราะว่าไม่ได้แย่จริงนะครับมันสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ดีเพียงแต่ว่า มันไม่มีตำแหน่งเข้าแล้วอะคือตัวไม่มี combo ปุ๊บนะครับ ตำแหน่งไม่ว่างแล้ว อ่ะผมเปิดเกียร์ แม้ว่ามันจะออกยากแต่ก็เอานะต้องเปิดนะครับ จริงๆใจอยากจะเปิด Ranger มารีวิวนะเอาตรงๆนะ นะครับ เอายังไงดีวะเปิด Ranger ดีกว่าไม่เอาละเกียร์ คือแบบ ทำใจลำบากครับคือเกียร์อยากได้นะไม่ใช่ไม่อยากได้นะครับแต่ว่าด้วยตอนนี้ไอดีหลักของผมอะผมมีเกียร์โดนอยู่10 ชิ้น แล้วผมก็ใส่วนอยู่นะคือผมก็ใส่วนอยู่นะครับ มันก็เลยแบบไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดได้เกียร์อื่นๆเพิ่มเติมมันก็แน่นอนล่ะ ยกระดับ นะแต่เนี่ย Ranger มันไม่ออกว่ะ โอ้ จะบ้าตาย เอายังไงดี เอายังไงดีอะเกียร์นะครับคือเกียร์มันเพิ่มมาอย่างเงี้ยนะครับคือผมเห็นคนเปิดแล้วแบบไม่ได้คือถ้าเกิดผมได้มีดรัศมีจันทราเนี่ยโอ้โห ตัวรอใส่เพียบเลยนะครับบาวล็อกบอสมืดทีองนะเพียบเลยนะครับส่วนถุงมือเนี่ยได้มาเนี่ยผมอาจจะเฉยๆหน่อยเพราะว่าเอาไปใส่ไอ้นี่ดิ เอาไปใส่ power ยังไงดีอ่ะผมเอาเกียร์ดีกว่ามา รูบี้ได้เปิด3รอบไปเกียร์ไปเพื่อน ไปจัดไป Ranger ช่างมัน เดี๋ยวไว้ ให้ไอดีอื่นเปิดได้แล้วรีวิวแล้วกันนะปะเกียร์ดีกว่าเพื่อน เราต้องพัฒนาหน่อย โอ้โหมานะแต่ว่า ไอเกียร์ที่มันไม่มีโดนแน่นอนนะเอาโอเคก็ถือว่าเป็นเกียร์ที่ดี ขอ8 ดาวบ้างเถอะ ให้มันยกระดับหน่อย อยากได้มีดรัศมีจันทราครับ โอ้โห ออกรอบละชิ้นก็ดีนะ2 รอบสุดท้าย ออกไหม ถุงมือช่องกลางได้หมดเลยขอเป็น8 ดาวอะ ได้ไหมเพื่อน เนี่ยนะการเปิดเกียร์นะคือผมไม่ได้เล่นตัวบินด้วยนะครับคือถ้าเกิดเล่นตัวบินไหนเกียร์เมื่อกี้เอาไปใส่ตัวบินได้เลย โอ้โห ล่อสมดดาร์กเลยครับคือต้องเก็บรูบี้เอาไว้รีด่านขนนกใหญ่ด้วยนะครับ ก็หมดแล้วไม่เป็นไรไม่เอาละชีวิตเดี๋ยวไปเก็บกันใหม่ เก็บไปเปิดเบาช้างก็ได้ครับ ในเมื่อเขาตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ ก็ต้องเป็นแบบนี้ครับ โอ้โหไม่ออกเลยจริง ให้ตายเถอะ มาไปกันต่อ ID 2ครับ ID 2ก็เปิดทั้ง Ranger ทั้งเกียร์นะครับส่วนร้านค้าอีเวนต์นะคือก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับว่า รีบเอาอะไรก็ต้องอันนั้นนะครับพอมาถึงตอนนี้จะพอกันไหม ก็ต้องรีบแลกนะครับวิธีการทำให้ ได้รางวัลไวครับก็จะต้องไปแลก ตรงนี้นะคือแลกให้หมดเลยนะครับเพราะว่าภารกิจที่เราได้เนี่ยมันจะมาจากการเปิดตู้ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีตั๋วเปิดตู้ให้ได้เยอะๆนะครับ นี่ฉะนั้นเนี่ยเราต้องเปิดให้ได้หลายๆครั้งผมยังไม่แลกนะผมยังไม่แลกนะครับ เดี๋ยวเปิดเท่าที่มีก่อนนะครับ โอเคมีเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นก่อนครับมา ID 2ครับ เดี๋ยวซื้อร้านกิวนิดนึงครับ เดี๋ยวลองเล่นสูตรนะเดี๋ยวผมจะเล่นสูตรนี้นะ ซื้อกบม่วงนะครับ ซื้อตั๋วกาชาครับเปลี่ยนโปรไฟล์ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ ต้องเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นอากิก่อนอากิจะนำโชคให้เรา มาโอเค อากิ นำโชคครับมา ลุยกันครับเปิดเกียร์หนึ่งรอบครับ คืออย่างที่บอกครับว่าไม่ได้ ไม่อยากเปิดเกียร์นะมันออกยากครับมันออกยากจริงๆนะ มาลุ้นครับ กลางเดือนนะเน้นย้ำนะคือมืดก็มาเลยไม่รู้แล้วนะครับว่ามันจะเหลือตัวอะไรครับ คือสล็อตก็มาเพิ่งมาไปเองครับก็จะแทบไม่เหลือตัวเลยละ ก็จะเป็นบาวช้าง กับอะไรสักตัวหนึ่ง <laughs> ที่มันจะเป็นตัวดีๆบ้างนะ นะครับแสงก็เหมือนกันนะแสงก็ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไรมาครับ ยังนึกไม่ออกเลย ถ้าเป็นบาวยมหรอ มันก็ได้ใช้ได้แหละแต่ว่ามันตัวมันแบบว่า drop ลงไปประมาณหนึ่งนะ ฉะนั้นน้องๆเนี่ยสมมุติน้องน้องๆกำลังปั้นในดีอยู่ผมสมมุติมีงบเติมแพ็คเนี่ยผมแนะนำเติมแพ็คเนี่ยสุ่มไอ้บอสมืดนะครับหรือว่าเป็นแพ็คมือใหม่นะครับ แพ็คไอ้เนี่ย ไปเหลืองใบแดงใบม่วงนะครับคือมันได้ทั้ง Ranger ทั้งเกียร์คือคุ้มแบบคุ้มสุดๆจริงๆอ่ะ คือเกียร์ก็มีทั้งเซตเกียร์ปีใหม่กับคริสต์มาสนะครับ เหมือนมีห่วงยางหน้าร้อนด้วยโอ้โห แต่ว่าเป็นเรื่องปกตินะที่เกมเราต้องแบบอวยผู้เล่นใหม่หรือว่าป้ายเหลืองนะครับผู้เล่นเก่าก็ตามนั้นนะผมว่าหลายๆเกมก็เป็นแบบนั้นแหละครับก็ต้องมองกันตาปิบๆนะครับ ทำอะไรไม่ได้จริงๆคือจริงๆมันก็น่าให้แหละเพราะว่าพวกกิจกรรมบางอย่างเนี่ยเกมเขาจำกัดที่ ต้องเป็นป้ายแดงเป็นอย่างน้อยป้ายเหลืองก็เล่นไม่ได้แต่ว่าอันนี้คือเหมือนเขาก็จะพยายามทำให้ผู้เล่นเนี่ยขึ้นไปเป็นป้ายแดงไปม่วงก็ยังดีครับมันจะได้เล่นกิจกรรมได้ ป้ายเหลืองคือเรียกได้ว่าเล่นกิจกรรมไม่ได้หลายอย่างอยู่เหมือนกันนะแล้วก็เล่นแบบว่า <laughs> ด้วยความอดทนอ่ะไอ้นู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ครับส่วนใหญ่ก็จะเน้นเติมนะมันก็จะเป็นความเท่ซะมากกว่า ฉะนั้นก็ให้เขาได้ไปบ้างแหละ คือเกมก็คงลงมาดูแลตรงนี้แหละนะครับทั้งแบบป้ายดอง แล้วหรือว่าเป็นแบบมือใหม่ครับ ก็จะได้เกิดแล้วก็ไปเล่นกันต่อนะ ส่วนเล่นผู้เล่นเก่าก็ตามนะเดือนนี้อย่างที่บอกครับว่าเน้นสะสมของไว้ก็ได้ครับ แล้วก็ไปลุย collabo ทีเดียวเลยคือใครที่แบบว่ายอมข้ามทุกอย่างอ่ะ ก็ไปจัด collabo ครับเพราะว่าบางคนเกียร์เนี่ยต้องการโดน7ของ collabo ครับแล้วก็อัพมืดช่องกลางฉะนั้นเนี่ยของเดือนหน้านะผมว่าน่าสนใจมากๆสำหรับไอดีที่แบบว่าต้องการโดนจำนวนมากโดน7ดาวครับแล้วก็ป้องกัน8ฉะนั้นทุ่มเททุ่มทุนทุกอย่างไปเดือนหน้าก็โอเคนะเพราะว่ารอบ collabo นะครับ ส่วนผมแน่นอนแหละนะครับว่า อยากรีวิวให้ดูว่าแบบไอ้ลีกประมาณนี้ใช้ประมาณนี้มีประโยชน์แค่ไหน โหมดอื่นๆนะครับรวมถึงบางทีมีงานต้องรีวิว Ranger นะ มันก็เลยต้องเปิดเอาไว้ก่อนครับ คืออย่างที่บอกแหละตัวมันไม่ได้แย่ครับแต่มันก็อาจจะไม่ได้มีก็ได้ คือตัว damage ล้วนๆโหดๆแค่นี้มันก็บางทีมันก็เล่นได้แล้วนะครับ อ่ะแลกหมดครับ แล้วเกมก็ไม่ให้ด้วยเนอะ คือเกียร์น่ะรู้กันอยู่แล้วนะเกียร์มันเกลือนะน้องๆเปิดกันไม่ได้กระจองงอแงครับก็เป็นเรื่องปกตินะคือถ้าเกิดลงทุนเยอะก็เจ็บเยอะ <laughs> เจ็บเยอะจริงๆเกมนี้จริงๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วครับว่ามันเจ็บจริงๆอ่ะมา ชึบ โอ้โห ทุเรศจริงๆเกมงกแบบงกหมดเลย ไม่ได้เลยพี่ แจกเกียร์หน่อยสิเนี่ยไม่ออกจริง ท้อครับ ไปครับแล้วเดี๋ยวเปิดเกียร์กันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวพักก่อนรอเลทแตกก่อน มาสุดท้ายท้ายสุด ป้ายลุ้นก็หายไปแล้วนะ ไม่เหลือเลยให้ลุ้นเลยโอเคมาจัดเกียร์กัน มาอะไรก็ได้ครับ เมื่อกี้ที่ผมได้มันได้อยู่ในเลทด้วยว่ะ ใช่ไหม ล่มจันทราครับ7 ดาว นี่ทำไมไม่ออกชิ้นอื่นบ้าง คือจันทราไม่เหมือนคริสต์มาสนะจริงๆจันทราเกียร์6 ดาวมาออกเยอะๆก็ได้นะโอ้ไม่ออกเลย โอ้แย่จริงๆครับ โอเคแพ็คเดี๋ยวผมว่าจะขึ้นรูปให้ดูนะครับแพ็คนี้ก็ใบเหลืองใบแดงใบม่วงนะครับก็ มีบอสมืดมีบาวล็อกมีไก่ทอง มีบาวยม มีตัวซัลลี่ไอดอลนะครับแล้วก็เกียร์นี่โอ้มีธนูคริสต์มาสมีตกแต่งคริสต์มาสหน้ากากปีใหม่ห่วงยางหน้าร้อน วิสับปีใหม่เรียกได้ว่า แพ็คนี้นะครับก็รีบไปทักแชทไปที่ร้านลุงแล้วกันนะใครอยากจัดนะครับ Ranger เกมแพ็คนะครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ LINE Facebook Google Apple ครับเติมถูกหลักๆคือ iOS ครับกับบริการพิเศษจากร้านลุงนะเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณ2แพ็คต่างจากร้านลุงฝั่งร้านลุงเปิดกาชาได้นะครับส่วน Android ครับ Ranger Pass การ Ranger พิเศษรีบทักแชทไปที่ร้านลุงนะรวมถึงแพ็คลึกลับนะครับคนที่ ไปดองนะครับก็เล่น PVP 1ทีครับก็ทักแชทไปได้เลยนะครับแจ้งแพ็กระบบที่จะเติมเพื่อความถูกต้องรวดเร็วนะครับเป็นสมาชิกช่อง YouTube Lungyut Channel ได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมอีกนะครับแล้วก็ร้านลุงรับเติม LINE Idle Ranger สนใจรีบไปจัดกันได้ครับขอให้ได้ Ranger เกียร์แพ็คแจ่มๆอย่างร้าน Lungyut Channel นะครับแบบนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ